สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะมา ถ่ายคลิป นะครับ การ ขยายพันธุ์นะครับ ต้น บอนนาญี่ปุ่นนะครับบอนนาญี่ปุ่น ด่างสวยๆนะครับ เป็นด่าง yellow นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีอยู่ สองต้นนะครับ ที่แตกหน่อออกจากแม่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับต้นนี้ อันนี้เป็นหน่อใหม่หน่อใหม่นะครับ ก็คือเราอยากให้มันได้ต้นแม่พันธุ์หลายๆต้นนะครับ ก็คือ ต้องขยายออกนะครับ เพราะ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะ แย่งนะครับ แย่งสารอาหารกันในกระถางนะครับ พอเอาต้นลูกออกแล้วก็จะเติมปุ๋ยนะครับ ให้ต้นแม่ต้นเดิมนะครับ สร้างหน่อใหม่นะครับ แล้วก็ต้นลูกที่เราแยกออกนะครับ เขาก็จะสร้างลูกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้จำนวนเยอะๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ตัดนะครับ แยก ต้น ลูกออกจากต้นแม่ได้เลยนะครับ อันนี้ โอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะครับ บางท่านนะครับอาจจะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงดิน อาจอาจไม่เหมือนผมนะครับ อันนี้เป็นดิน ที่ เป็นโคลนนะครับ ดินโคลนนะครับ ดินโคลนแล้วก็มี พวกกากมะพร้าวด้วยนะครับปนกากมะพร้าวนิดหน่อยนะครับ ที่จริง ไม้ไม้แบบนี้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เขาชอบ ชื้นแฉะนะครับ ก็คือชอบพวกเลนพวก โคลนนะครับ ก็คือเลี้ยงง่ายๆเลยนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะเลี้ยงวัสดุโปร่งนะครับ เช่นพวกกาบมะพร้าวนะครับ พวกกาบมะพร้าวสับนะครับกาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ผสมดินปลูกต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะก็จะปลูกใส่ กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ดิน ดินปลูกที่ซื้อนะครับ เป็นถุงนะครับ มาผสมนะครับ ซึ่ง ก็มีใบก้ามปูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตอน ที่ปลูกนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะตัดแยกก่อนนะครับ ที่จริงมันมีหน่อตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ครับ หน่อใหม่นะครับ หน่อใหม่ ผมก็จะค่อยๆนะครับ แงะออก อุ้ย ตรงนี้ก็มีไหลด้วยนะครับ ฝั่งนี้ พี่ๆเห็นไหมครับ อาจจะไม่เห็นเนาะ มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันบัง ที่จริงต้องค่อยๆแงะ แล้วก็เอาน้ำฉีดนะครับ ถึงจะเห็นชัด แต่วันนี้ผมก็จะใช้มือนี่แหละครับ งัดๆเอาเลยนะครับ ไม่แน่เขาอาจจะแยกกับต้นแม่เขาแล้วก็ได้นะครับอันนี้ มันจะเป็นเหมือนไหลนะครับ ที่เชื่อมกับต้นแม่เขานะครับ นี่ มันจะเป็นเหมือนไหลที่เชื่อมนะครับ ตรงไหน นี่ ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวเชื่อมกับต้นแม่นะครับ แล้วเขาก็แทง แล้วก็แทงหน่อมา แล้วก็สร้างรากใหม่ สร้างเงาใหม่นะครับ ได้แล้วนะครับ หนึ่งต้น สวยๆ อีกหนึ่งต้นนะครับ อีกหนึ่งต้นนี้ โอ้โห มีอันนั้นด้วย มีไหลด้วยครับ ต้องระวังนิดนึง ผมตัดระหว่าง ระหว่างต้นแม่กับต้นลูกเลยนะครับอันนี้ ก็จะงัดๆแงะๆเอานะครับ เออ โห ค่อนข้างใหญ่มากนะครับอันนี้ เขย่าโคนออก ตัวนี้นะครับ ที่เขาลากเยอะแบบนี้ก็คือ เขาสร้างไหลมาแบบนี้แล้วนะครับนี่ แล้วก็มีหน่อมีไหลตรงนี้ด้วย อ๋อไม่ใช่อันนี้อันเดิมนะครับ อันเดิมที่ที่ต่อกับต้นแม่แล้วก็มีไหลตรงนี้ ตัวนี้หน่อนะครับ หน่อไหลใหม่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้รอ รอให้ <laughs> ก็รอให้ต้นแม่เขาฟื้นตัวอีกที แล้วเขาก็สร้างหน่อมาใหม่นะครับ จริงๆเขามีแล้วครับ นี่หนึ่งหน่อ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ในกระมังผมมีแหนแดงด้วยนะครับ แหนแดงเขาจะช่วยในการดึงไนโตรเจนนะครับ ไว้ในน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มธาตุอาหารให้พืชด้วยนะครับ บางคนเขาก็นิยมเลี้ยงไว้กับต้นไม้แบบนี้นะครับแหนแดง โอเค เดี๋ยวทำการปลูกลงกระถางต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ย้ายแบบบ้านๆง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ โอเค ไปกันเลย มามุมเดิมนะครับ ผมก็จะวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ผมกดหยุดไม่ได้นะครับ เนื่องจาก มือผมเปียกนะครับ ก็ได้แต่ปรับแบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ กระถางนะครับ ผมก็จะใช้เป็น กระถางแปดนิ้วเลยนะครับนี่ ถางแปดนิ้วเลยนะครับ กระถางเก่าๆ เพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วนะครับนี่ นี่เหมาะสมแล้วนะครับ อันนี้ แล้วก็ วัสดุปลูกนะครับ นี่จะเป็นดิน ดิน ที่ซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ เลือกที่ผสมใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ผมเอามาผสมใบก้ามปูเองด้วยนะครับ ที่จริงใบก้ามปูนะครับ หมักแล้วจะดีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นใบก้ามปูหมักนะครับ ถ้าเป็นใบก้ามปูหมักเราไม่ต้องผสมดินที่เราซื้อมาก็ได้นะครับ ก็คือมันร่วนซุยไปแล้วเป็นผงไปแล้วนะครับ ก็มาผสมกับกาบมะพร้าวได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปริมาณผมก็กะกะเอานะครับ ให้สมดุลกันนะครับ ผมไม่มีปริมาณตายตัวนะครับ ปุ๋ยก็ผมยังไม่ใส่นะครับ ปุ๋ย เพราะว่าในดินอันเนี้ย ดินปลูกที่เขาในถุงนะครับ มันน่าจะมี พวกมูลวัวอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งใส่นะครับ วันนี้มาพามาชมขยายพันธุ์แบบง่ายๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ทำตามผมก็ได้นะครับ เอา เอาดินแบบอื่นก็ได้นะครับ ที่มันแบบ โปร่งๆก็ได้นะครับ นี่ได้หนึ่งกระถางแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่นะครับ มีไหลด้วย ผมต้อง เอาไหลเข้าชิดๆขอบ ผมไม่ได้กบลึกนะครับ ประมาณครึ่งๆนะครับ เพราะว่าเขามีไหลแล้วนะครับ แล้วก็มี มีหน่อที่จะ เตรียมแทงขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรากบลึกนะครับ หน่อเขาจะแทงไหลเขาจะแทงยากนะครับ อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลูกแบบง่ายๆนะครับ บ้านๆเลยนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการปลูกเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอามารดน้ำแล้วก็ ใช้ถาดรองน้ำนะครับ รองน้ำไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ เขามีความชื้นตลอดนะครับ ถ้าใครมีกระมังนะครับ ถ้าใครมีกระมังนะครับ ก็ให้ใช้กระมังแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เหมือนต้นแม่เขานี่ครับ นี่ต้นแม่เขา ตั้งแต่แรกผมก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขยายพันธุ์ต้นบอนนาญี่ปุ่นนะครับ คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าผมทำไม่ถูกหรือว่า มีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ถ้า มีต้นไหนนะครับ จะถ่ายอีกนะครับ ผมก็จะถ่ายลงให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ